อ่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ช่องอาร์มบัสซิ่งทุกคน เดี๋ยววันนี้อาร์มอยู่อู่พี่บอยนะฮะ ก็ขออนุญาตแนะนำน้องเจมส์นะฮะ น้องเจมส์ น้องใหม่ไฟแรงที่ชื่นชอบรถบัสเหมือนกัน วันนี้อาร์มอยากให้เพื่อนๆเข้าไปกดติดตามน้องบ้างนะฮะ เพื่อที่จะได้ชมคลิปวิดีโอในบริเวณบ้านโป่งบ้าง รถภาพเคลื่อนไหวอู่นี้อู่นั้นบ้าง ติดตามน้องเขาได้นะฮะ จะได้เป็นกำลังใจสำหรับคนที่มีความชอบรถบัสเหมือนกันนะฮะ เป็นอีกหนึ่งคนนะที่อาร์มแบบสนับสนุน อยากให้น้องเขาแบบเป็นเหมือนอาร์มนะฮะวันหนึ่งวันหนึ่งอาร์มคิดว่ามันก็ต้องหมดไปเป็นการตามกาลเวลาถูกไหมมันมีอาร์มได้ก็ต้องมีคนอื่นขึ้นมาได้มา เดี๋ยววันนี้จะให้ น้องเจมส์อ่ะพาทัวร์อู่พี่บอย
ครับผม
เพราะว่ามาหลายวันถูกไหม
ใช่ครับ
มากี่ครั้งแล้วเนี่ย
โอ้มาทุกเย็นครับเลิกงาน
ไป ถือว่าพาอาร์มทัวร์ วันนี้มาในฐานะ อยากจะมาทำรถที่อู่พี่บอย อยากให้ เจมส์พาชมบ้าง เฮ้ยคันนี้น่าสนใจนะเนี่ย
มินิบัสสเปซอะไรยังหล่อครับผม
เออ
รูปทรงยังสวย
นี่มันทรงอะไรนะ
สเปซครับ
Super S ใช่ไหม เป็นมินิบัสไซส์เล็ก
ยังหล่อครับพี่ ขับแค่นี้พอแล้ว
เอาแค่นี้พอ
<laughs> ใช่ครับ
เออ ไปเรื่อยๆนี่คันหลังน่าสนใจ เนี่ยเจมส์อยากถามอย่างหนึ่ง ข้องใจมากกับทรงมา S2 S2.2 อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บางครั้งเราเห็นตัว S แล้วก็ว่า S2 หมดอ่ะ นะฮะ เอามาดูซิเป็นยังไง
อันนี้ ถ้าตาม ที่เรียกกันนะพี่อันนี้เขาจะเรียก S2 ครับแต่ว่าถ้าตามแบบจริงๆของพี่แตมออนิวเนาะอันนี้ผม เรียกชื่อเขาอันนี้ถูกอะเขาเรียกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ว่าที่เรียกกันแต่ว่าคุณป้าเลย S2 ครับผม ถ้าตัวแรกก็จะเป็นสเปซมันมินิบัสนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมาเป็นตัวที่สองจะเป็นแบบนี้ตรงเส้นนี้ครับ แต่ว่าเส้นนี้จะบางกว่านี้แล้วก็จะเป็นเส้น เล็กข้างล่างเป็นช่องกระจก แต่ว่าอันนั้นจะเป็นตัวนี้แล้วก็มาเป็นตัวนี้ครับตัวนี้ แต่ก็ตัวนี้จะเห็นเยอะที่สุด
เดี๋ยว ใครเป็นคนคิดทรงนี้
แก๊งออนิวโอเคบัสครับ
จริงเหรอ
พี่แตมออนิว
คือคนคิดทรงเนี่ยอาร์มแบบจะพูดยังไงแบบยกย่องมากเลยคือมันยากนะการที่จะคิดอะไรออกมาแล้วคนแบบแม่งชอบกันทั้งทั่วประเทศอ่ะ
ใช่ครับตรงนี้เยอะมากตรงนี้เยอะมาก
เนาะ ถือว่าถูกใจมากเลย
ใช่ครับ สวยแบบดูล้ำสมัย
โอ
แต่ถามว่าทรงนี้ก็ออกมานานแล้วแต่ว่าไม่มี
้
ขึ้นตลอดมีเพิ่มตลอดไม่มีลดลง รูปทรงนี้
ส่วนตัวเจมส์ชอบทรงไหน
ถ้าสำหรับผมความชอบที่ผมชอบนะผมชอบยูโร6ครับ
ส่วนตัวนะตอนเนี้ย ความชอบ ยูโร6
ใช่ครับ
ยูโร6อูไหนแจ่มสุดอ่ะ
ซับสมบูรณ์สำหรับผมซับสมบูรณ์ครับ
จริงเหรอ
ใช่ ชอบที่สุดคือซับสมบูรณ์ยูโร6ครับ มันจะเป็นหุ่นที่
อืม
ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะมันก็จะแบบหุ่นที่ดี
ยังไงมันก็แบบเฟี้ยว
จะไม่ผอมเกินไปจะอวบๆหน่อย
อ๋อ มันจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งมันจะมีส่วนโน้มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับมันจะไม่ผอมเกินไปก็คือจะมีน้ำมีนวลเนาะ
เอ้ย
<laughs> ใช่ตอนนี้ความชอบส่วนตัวนะครับ
ส่วนตัวอ๋อ
ใช่ครับ แต่ถ้ามีชอบรองลงมาก็จะเป็นโรบคอปครับผมอูมีแสงโยน ด้วยความชอบ
แม่งชอบสะสมของเก่าอ่ะ
<laughs> มันมีความอมตะบางทีแล้วคือช่วงกระจกมันจะกว้างคนสามารถลูกค้าเห็นหมดถามว่าติดไฟสวยๆครับภายในเต็มๆมันก็จะแบบมองขึ้นมามันดูอลังการ
อีกอย่างหนึ่งคืออาไม่รู้หรอกว่าอีกทรงหนึ่งที่เขาชอบพูดว่าอะไรนะอมตะ เสา
เสาคู่
เสาคู่กู้โลก มัน ขอโทษนะไม่ใช่แบบดราม่านะมันอมตะตรงไหน
ถ้าคือ ในยุคของสำหรับผมที่ว่าตอนนั้นผมอยู่กับอูมาตั้งแต่เด็กเนาะตั้งแต่อูมีแสงอยู่
อืม
ผมโตมาก็จะเจอเสาคู่เสาคู่เลยก็คือรุ่นนั้นจะเป็นเสาคู่รุ่นที่ว่า ข้างหลังจะเป็นรูปนก
อืมอืมอืม
นกกระเรียงอา แล้วก็พวกรถแข่งอ่ะผมโตมาในรุ่นนั้นคือเสาคู่ในยุคนั้นคือบูมมากรุ่นนั้นจะมีรถบัสจะเป็นเสาคู่เยอะมากครับผมสวยมากสำหรับผมในตอนนั้นคือ
อืม อืม
ความอมตะมันก็ อาจจะแล้วแต่คนชอบบางคนก็บอกเฮ้ยมันก็คือเสาคู่แต่ว่า ถ้ามองลึกๆสำหรับคนที่เขาชอบจริงๆมันก็จะเป็น เสาคู่มันจะดูสปอร์ตเรียบหรูถ้ามีบางคนเขาก็เอาเสาคู่มา renovate ใหม่ให้มัน
เออ
นั่นใช่
แสดงว่ามันเป็นทรงที่ถูกยอมรับแล้วแบบมีแต่คนต่อพูดง่าย
แต่ว่า ใช่ครับ คือหลักๆก็คือ บางงานนะพี่
อ่า
อย่างที่ผมเคยเจอมานะ
อ่า
อ่าผมเจอรถที่ผมอยู่อะเป็นยูโรแต่รถที่บ้านอีกคันนะเป็นเสาคู่แต่ลูกค้าเอาเสาคู่เพราะว่า
อ่า เฮ้ย
ยูโรบังบังวิสัยทัศน์
อ๋อเส้นเส้นเส้นมันบังกระจก
ใช่ครับ ใช่เขาจะเป็นเสาคู่เขาขอเสาคู่เสาเดียวอะไรเงี้ยครับก็จะ
อ๋อ อ๋อ
มันก็หลายอย่างก็หลายความชอบเพราะสำหรับผมก็เสาคู่กับอมตะ
อ๋อแล้วอันเนี้ยถือว่าเสาคู่ไหมอ่ะเราดูซิดูซิ
อันนี้
ตากล้องดูแผ่นนี้ถือว่าเป็นเสาคู่ไหม
อันนี้ ผมเรียก ผมเรียกเสาคู่
เรียกว่าเออใช่
ผมเรียกเสาคู่สมบัติอะ <laughs> มันเป็นเสาสมบัติทัวร์ครับใช่
จะพูด เออ แล้วบ้านนี้เขาคิดทรงเองเลยนะ
ใช่สวยทางหง
แต่ชอบหางเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
หางมันยาวลงมา
มากันหมดแต่ก็คันนี้รอชมครับคันนี้น่าจะออกมาจัดเต็มแน่นอนครับผมผลงานจาก
ใช่ไหม
OBS ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
อ๋อ
รอชมไปเลยครับ แค่ขนาดลวดลายตัวอย่างนี่ครับสุดยอดแล้วครับ
อ้าวแล้วอันนี้ล่ะอันนี้เขาเรียกว่าเสาคู่ไหมอ่ะมันหลายเสาคู่มันมีหลายแบบนะ
อ่า อันนี้เสาเดียว
อะไรคือเสาเดียว
เสาเป็นเดียวครับพี่ถ้าเสาคู่จะเป็นคู่ครับ
อ้าวแล้วข้างหลังล่ะไม่ใช่อีกเสาหนึ่งเหรอ
จะเป็นหางหงส์ครับ
อ๋อข้างหน้าจะเป็นเสา
ใช่
ข้างหลังจะเป็นหาง
ใช่เสาคู่จะมีสองแบบพี่ถ้าจะไม่มีหางจะเป็นเสาคู่ธรรมดาถ้ามีหางก็จะเป็นหางหงส์ครับ
คือถ้าเกิดไม่มีหางก็จะเป็นเสาเดียว
ใช่ครับ
อ๋อ
เส้นนี้เส้นเดียวนะอันนี้จะเป็นเสาเดียว
อ๋อ
แต่ถ้ามีเส้นหนึ่ง ก็จะเป็นเสาคู่
สองเสาสองเสาเสาคู่
ใช่ครับ ก็ในยุคตอนนั้นก็หลายสิบปีแล้วผมเด็กๆก็ FS จะเป็นทรงเสาเดียวมาเยอะ อูมีแสงยูก็จะเป็นเสาคู่แต่ก็คือเขาจะ
อ่า
รุ่นนั้นทำมาก็ไม่มีใครยอมใครในยุคนั้นนะสวยเอามาตัด
แล้วแต่ละอู่ก็คิดเสาคู่มา
มีลูกจุดเด่นของแต่ละคน ใช่ครับ
ตอนสมัยนั้นนี่เสาคู่อู่ไหนแจ่มๆเลยอะถ้าถูกใจน้องเจมส์นะ
ถ้าสำหรับผมก็มีแสงอยู่ครับเพราะว่าผม เห็นตั้งแต่เด็กเนาะ ลายรถแข่งลายอะไรครับเสาคู่รุ่นนั้นจะเป็นแบบสวยมาก
อย่าบอกว่าโตมาจาก
มีแสงอยู่
มีแสงยูน
<laughs> ใช่ครับพ่อทำรถบัส
พ่อทำรถบัสอยู่ที่นั่น
ใช่ครับ
ไม่น่าล่ะทำไมถึงชอบรถบัส
ใช่ครับ
โอ้โห
ถ้าถามว่าเอารถยนต์กับรถบัสมาให้ผมเอารถบัส
เอารถบัส
<laughs> ใช่ครับถ้า
ถ้าวันหนึ่งอ่ะแฟนชี้ขาดเลยมึงจะไปรถหรือมึงจะอยู่กับกูอ่ะ
ไปรถครับ
ไป <laughs> ตัดตอนนี้ออกเดี๋ยวบ้านทะเลาะกัน
ไม่ต้องคิด
ไปดูคันอื่นดีกว่าเว้ยโอ้ย โอ้พี่อาร์แม่งทักบ้านให้คอแตกอ่ะ <laughs> เออ โอ้โห ออกมาอีกแล้วโอ้โห
อันนี้ทรงเดิม
อืม
นี่คู่ครับ
รู้จริง รู้จริง คืออาร์มน่ะชอบรถนะแต่อาร์มก็ไม่ได้ลงลึกถึงขั้นมีรายละเอียดคือเสาคู่เขาว่าคู่ผมก็คู่ตามเขานั่นแหละ โอ้โห
มันจะมีจุดเด่นที่ต่างกันพี่ถ้ายุคนั้นสมัยก่อนคือ อูไหนทำเสาคู่แล้วก็ล้มเส้นสวยล้มหน้าสวยมันจะสวยมาก มันจะรับกันมาก
อ่ะ ใคร อู่ไหนเป็นคนคิดทรง ยูโรคำว่ายูโรคือท้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
อู่แรกอ่ะ
ถ้าตอนนั้นที่คำว่ายูโรก็จะมีที่อู่ซับสมบูรณ์ที่ผมเห็นก็คืออู่ซับสมบูรณ์ครับที่เป็นยูโรแต่ถ้า อู่พี่ออสคณายนเขาจะเป็นห่างยูโรมาเหมือนกันแต่เขาจะเป็นสตาร์คิง
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าอู่บุญเขาจะเป็นห่างยูโรแล้วก็จะ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
มาในยุคทรงของยูโร5
อืม
ก็ถ้าสมัยยูเก้าหน้าช่างบุญยูเก้าหน้าก็จะเป็น ยูโร5แต่ห่างจะไม่ยาว
อืม
จะเป็นยูโร5ห่างสั้นคล้ายๆรถพี่ครับ
อืมอืมมันจะมีอยู่ห่างสั้นห่างยาวด้วยนะ
ก็จะมีถ้ามาเป็นอู้ซับสมบูรณ์ก็จะมาเป็นยูโร5ที่เหมือนกับว่าหุ่นจะอวบขึ้นแล้วท้ายจะมาในรูปแบบของรูปหัวใจไฟท้ายก็จะมาแบบรถพี่ออสคณายนนะครับสตาร์คิงก็จะเป็นขึ้นมา
อ่า ถามหน่อยสมมติว่าให้ทายแบบมาครึ่งคันเห็นแต่กระจกชั้นบนเนี่ยทายเลยไหมว่ามาจากอู่ไหน
ได้เพราะว่าเอกลักษณ์ของแต่ละอู่คือจั่วหลังคา
โอ้โห
จั่วหลังคาแต่ละอู่จะไม่เหมือนกัน
อืมอ่ะเอาคันนี้อู่ไหนอ่ะ
อันนี้
เดี๋ยวเพื่อนๆดูซิอ่ะอู่ไหนอ่ะ
เดิมๆ
อันนี้ผมไม่รู้เนี่ยหลังคา
อันนี้ผมว่าสำหรับผมนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่า
สำหรับ
อันนี้น่าจะเกิดก่อนผมไป
จริงเหรอ
น่าจะเกิดของอันว่าน่าจะเป็น น่าจะ MS ครับ
FS
ใช่
ผมไม่รู้จักเลย
อู MS
อ๋อ
หรือเปล่า
อ่ะไม่มีปัญหา
เราไม่แน่ใจ
เดี๋ยวก็มี FC คอมเมนต์บอกเองแหละเออ
ใช่ครับอันนี้ไม่แน่ใจนะนี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า รุ่นนี้ผมมาไม่ทันเพราะว่าผมเรียกชื่อทรงไม่ถูกเลยถ้าเป็นบันไดเลื่อน หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ใช่
โอ้
<laughs> มาหลายทรงครับ
โอ้
อันนี้เราไม่รู้จริงๆครับอันนี้ แต่ถ้าให้ผมทายก็น่าจะเป็น MS ครับ อันนี้ครับ เดิมจากสะสมบูรณ์ครับยูโร7
มาเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าอู่บ้าง เรามาดูเนี่ยอาร์มสงสัยมานานเพื่อนๆเคยตั้งข้อสังเกตไหมว่า ทำไมรถบัสสองชั้น ถึงแบบต้องมียูโรนั้นยูโรนี้เสาคู่ไม่ได้ต้องเป็นยูโร8ยูโร9ยูโร10คำถามคืออะไร ชั้นเดียวอะอย่างอันเนี้ยต่อใหม่ทำไมไม่ <laughs> เข้าใจพี่ไหม
เข้าใจ
ส่วนมากชั้นเดียวก็จะมีแต่ทรงแบบนี้นะ
ใช่ครับ
ทรงปาดมาข้างหน้าน่ะ
ใช่ลงมาข้างหน้า อันนี้อิลิซ่า
นี่อีลิซ่าใช่ไหมแต่ชอบอีลิซ่าของสมบัติเนาะที่มันมีโหน
ใช่ ใช่ครับ
กข้างบนน่ะ
ลงประกอบรับทั้งหมดอ่ะหน้าเนี่ย
นะในความคิดของน้องเจมส์คิดว่า มันเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่อง ตัวถังชั้นเดียว ทำไมมันไม่มียูโรเหมือนสองชั้นเลย
ถ้าถามว่าทำไมชั้นเดียวเพราะว่า หลักๆคือสำหรับผมนะที่มุมมองคือความสูงรถ ชั้นเดียวมันจะเตี้ยกว่าใช่ไหมพี่
แต่ก็มาฝั่งนี้แต่ก็มาฝั่งนี้เลยมาใกล้ๆเลย
ถ้าเราทำเป็นห่างยูโรไงพี่เป็นทรงยูโรสมมติทำ S2 อะพี่คือสรีระรถถ้าความสูงเราไม่สูงมันก็จะ มันไม่ค่อย match กันสำหรับของผมที่มุมมองนะคือการทำรถมันต้องหุ่นมันต้องดีเหมือนผู้หญิงเราก็ต้องเลือกผู้หญิงที่
เนี่ยแอบมีความรู้ว่ะ
ใช่ไหมพี่สำหรับผมนะแต่คือถ้าเราทรงแบบนี้คือมันจะดูสปอร์ตเรียบหรู
เออ
ใช่ไหมครับแต่คือถ้า
เอาจริง
หลักๆก็จะมีแบบทรงแบบคันข้างๆครับพี่คัน
ดูสิอ๋อมาดูนี่
อันนี้ครับเป็นทรงของอูพี่บอย
อ๋อนี่ โอ้โห
นี่ครับ ตรงนี้
เฮ้ย แม่งจริงว่ะเจมส์เหมือนที่เจมส์พูดอะใช่เลย ใช่
เพราะว่าคือถ้าเราดึงเป็นยูโรอะพี่มันจะหุ่นมันจะไม่ได้ละ
อ่า อ่าจริง
เส้นมันก็จะต้องนอนไปอีก
อ่า
ใช่ไหมครับแล้วมันจะยาวกว่ามันจะดูรถ ไม่สมประกอบสำหรับผมนะสำหรับผมคนเดียวนะที่มอง
อ่าเอาจริงจริงจริงพี่คิดว่าจริงแหละ
แต่ถ้าเราทำมันแบบนี้พี่อะขึ้นมาเส้นหนึ่งดึงลงไปเส้นหนึ่ง
อ่า อ่าอ่า
รถมันก็จะดูยาวดูสูงพอเราให้กระจกแล้วก็
อืม
เนื้อสีมันเด่นครับ
คือพูดง่ายๆคือสรีระของตัวถังรถแหละมันไม่เอื้ออำนวยต่อการที่จะแปลงเป็นทรงนั้นทรงนี้
ใช่ครับ
นะฮะมันถูกข้อจำกัดโดยความสูงของตัวรถ
ใช่แล้วทุกวันนี้เรื่องน้ำหนัก
เรื่องน้ำหนักด้วย
ใช่ครับ ก็ แบบนี้ก็เรียบหรูผมว่า
ก็ดูดีเนาะ
ใช่
เราก็เอาภายในให้มันแจ่มๆเหมือนกัน
ใช่ เลย
อันนี้ UMS
ใช่ครับ
แล้วปัจจุบัน UMS ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับยังมีทำรถอยู่ครับ
อ๋อเอามาดูกว้างๆภาพมาถ่ายกว้างๆเลย โอ้โห เออแล้วใบไม้เนี่ยมันมีหลายอู่มากเลย
ใช่ครับคือถ้า มุมมองผมนะพี่คืออูมีแสงยูนก็จะมีตอนนั้นในยุคนั้นที่ผมอยู่นะ
ครับ
มีหลายช่างพี่แล้วคือหุ่น หุ่นรถ การดึงเส้นนะพี่ถ้ามันจะมีใบไม้แบนใบไม้แบนก็ที่จะเห็นได้ก็จะเป็นรถของบัวหลวง
อ่า อ่า
ที่พี่บอยทำไป
อ่า อ่าอ่า
ครับพี่แล้วก็จะเป็นของเป็นใบไม้นูนแบบนี้
อ่า
แต่เส้นมันจะข้างหลังกับข้างหน้ามันจะผิวกว่านี้คู่ก็จะสอนล่างมา
ผมไม่ยอมใจจริงๆใครเป็นคนคิดว่าอันเนี้ยคือใบไม้ก็ไม่รู้มีใบ
แล้วก็มีใบไม้แบบพี่จะเป็น ขึ้นไปแล้วก็จะเป็นตัวยูย้อนข้างหลังหนึ่งตัวแต่ว่าตัวนี้จะมีไม่ค่อยเยอะครับ
อ๋อ อืม
แล้วก็จะเป็นใบไม้ใหญ่เลย ใหญ่แบบใหญ่เลยครับแล้วก็จะเป็นแต่ว่าจะเป็นใบไม้แบนไม่นูน
อืม
ใช่ในยุคที่ผมโตมานะ
อ่ะโอเค
มีเยอะ
ก็ถือว่านี่แค่น่าจะเป็นแค่เศษ1 ใน 100นะฮะสำหรับความรู้ที่น้องเจมส์อาร์มถือว่าเก่งกว่าอาร์มนะ แน่นข้อมูลแน่นอาร์มนี่อาจจะเป็นแบบเอาแบบฮาบ้างผสมความรู้ที่เราเคยผ่านมาพูดง่ายอาร์มจะส่วนมากจากความรู้ที่แต่เจมส์นี่คือแบบลงลึกเข้าไปแบบโอ้โหเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย
เพราะว่า เราชอบนะพี่เราอยู่กับเด็กตั้งแต่เด็กเนาะถ้า
ชอบจริง
จากเด็กคือผมมาจากอู่มีแสงยูเลยเดินในอู่เลย
เออ
แล้วก็อยู่กับพ่อแล้วก็มาอู่ทรัพย์สมบูรณ์ครับ ต่อมาโมเดิร์น แล้วก็หลายอู่
ถ้ามีโอกาสตอนนี้คือน้องเจมส์ทำงานประจำ
<laughs> ใช่ครับ
ถ้ามีโอกาสจะกลับเข้ามาไหม
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับมาแต่ว่ากลับมาก็ ต้อง
เนาะอยากจะกลับเข้ามาอ่ะถือว่าเป็นความชอบยังไงเอางี้
<laughs> ใช่ครับ
FC ที่กำลังชมอยู่อาร์มขอฝาก เพจน้องเขาด้วยนะฮะเพจหรือ Facebook นี่แหละ
ครับผม
ไปกดติดตามหน่อยนะฮะเพื่อจะได้ชมเหมือน FC ชมอาร์มนี่แหละอาร์มก็จะฝากน้องคนนี้ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก
ครับผม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ได้เลยโอเค
ครับ
อ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย